ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพอกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้
มาแป้ง
แดดเปรี้ยงๆ แดดยามเที่ยงนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ขายเหมือนเดิมนะคะ มาขายเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ มีไปคนละครึ่งด้วยนะคะ นี่ ข้าวปุ้นสาวเจนก็มาแล้วค่ะ ปุ้นสาวเจนก็มาแล้วนะคะ
เจ็บไม่ทำลูก
ค่ะ ข้าวปุ้น
ทำทำไมเนี่ย
ขนมจีนแห้งสาวเจนก็มาแล้วนะคะเดี๋ยว
อืม ทรงผมเท่วะ
สาวเจนจะไปแพ็ค
เดี๋ยวยายที่พาไปเล่นน้ำตกกันนะ
นี่
ไป
ไป
ไปแล้วอย่าดื้อ
แม่จะไปแล้ว
นี่ค่ะแม่กำลังเห็ดไปโพคือเก่า
จับขึ้น
นี่ค่ะ
จับขึ้น
ทำสีเงินแล้วนะคะ
จับขึ้น
สีทองทำเสร็จแล้ว
คือ
นี่
จับ
นี่
มักเดือ
สวยขนมจีน <laughs> ที่แซ่บนะ
จับขึ้น จับเพลำ
อืม
แม่กินอยู่บ่มักเดือ
ใหม่
อืม
นี่ค่ะ
อืมจำแบบขาย
แม่
นี่ครับข้าวปุ้นหนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกระสอบมาแล้วนะคะ
ตำเมี่ยงกับ
เนี่ย
คนใดสนใจก็
ซื้อตำเมี่ยงมากินกับ
ทักเฟ
กู
โจหิวน้ำจังเลย
ซมาหาสาวเจนได้นะคะ
มาไปเอาน้ำให้โจกินหน่อยเร็ว
ชื่อเฟซ สาวเจนคนโอ้ชื่อ YouTube จะดอก
โอ้ได้เลย
สาวเจนคนเดิมนะคะ ชื่อเฟซสาวเจนก็สาวเจนเจนจิรานะคะ
เย็นไหม
เบอร์โทรสาวเจนก็ศูนย์หกสองหนึ่งสองเก้าสามห้าหกหกนะคะ เบอร์โทรสาวเจนติดต่อสาวเจนมาค่ะ ขนมจีนแห้ง
จัง
มาแววมาแวว
โอ้ของเปิดพัดลมไหวกว่า
มาแล้วนะคะ แล้วก็สาวเจนก็จะทำการแพ็ค
ยัง
แพ็ค
อืมลุกสต๊อป
จะไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ
มันคือไปกูเฮา
จะไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ
เอากูบอลอก
ดูไปอ้าวเดี๋ยวได้ของกูสองอันนี่เราไม่จะคุณ
อื ม นี่ค่ะ
โอ้ยมันจะตายแล้วแบบนี้นั่น ตอกมาได้กับแบบนี้
นี่ค่ะ
อย่าเฮ็ดของยายเด้อได้ยินไหมคะ ห้ามทำของยายของยายไม่ได้มันทำเล่นไม่ได้ ยับแล้วนี่นะ
มีมีเด็กด้วยนะคะ มีเด็กด้วย
ชอบงามเลย
ดะเอ๋ มากินข้าวไหมอ่ะ มากินข้าวหืม
ไป
นี่จ้ะ
เอา
อะไร
อันนี้
มามา
มักเดือมักเดือ
ปรุงมาบนนี่นะ
นี่มักเดือ
กินเลยนะเลยนะ
ตำอ่ะ
โอ้ยห่า
กินเมี่ยงนะคะมักเดือมักเดือมักเดือ กินเมี่ยงนะคะ กินเมี่ยงอืมมักเดือ ภาษาอีสานจักเอิ่นหยังค่ะ ภาษา อีสโอ้ภาษาเหนือเออภาษากลาง
ผักเนาะ ลุกลุกก่อนเร็ว
ภาษากลางไม่รู้
ลุก
เขาเรียกอะไรนะ
ลุก
เออ
อีหยัง
ว่าภาษาอีสานว่ามักเดือมักเดือ
ไปจะเอาน้ำกินเอามาตังไว้หันคือจ้าลูกสองเปรี้ยวแล้ว
เดือมักเดือ ภาคกลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าภาษาเรียก
มา ต้องกินข้าวแล้วมานี่ให้แม่ป้อนให้แม่กินข้าว
มะเดื่อนะคะตำเมี่ยงนะคะเมี่ยง เป็นตะแซ่บนะคะสำแขวเลย จีน เดี๋ยวสาวเจนจะทำการแพ็คนะคะ มัดใหญ่ค่ะ มัดใหญ่เหมือนเดิมนะคะ มัดใหญ่คือเก่านะคะ
ย้ายมันขีด
มัดใหญ่คือเก่า
ย่างไป
อืม
อืม
ป๊าด
เอา
เก่งบ่
เอาเขาเอารถไป
ป้อนเข่าเนี่ยนะหิวเข่าแล้วหมู
ค่ะ
เพราะนั้นไงนม
นี่ค่ะ นี่ก็ ฝากติดตามช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะ
นั่นไงนมใครนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
นี่ไงกล่องเบลเลอร์เลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปเนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ